โอ้โหแรงจริงๆครับ ยอมรับในความแรง เปิดตัวด้วย รถดำฟูโซสีขาวครับ ตัวแรงเลยคันนี้สังกัดทีมงานคุณออสครับ วิ่งงานที่บ้านละหารอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ จัดไปโหดๆคันแรกผ่านไปคันที่สอง ตามมาครับ อ้าวติดซะแล้ว ล็อกม่วงครับ คันที่สองสำหรับคลิปนี้ครับ ติดเทออกครึ่งหนึ่ง โอ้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  โอ้ ไปแล้วนิ่งๆเลยครับ คันไหนอัดมาเต็มแล้วไม่ติดลมนี่คันนั้นนี่สุดยอดเลยถือเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเจอทางหนืดๆครับมันเหมือนดึงรถเอาไว้ครับจะแรงแค่ไหนนี่ก็ อย่างที่หลายคนบอกครับเบาได้เบาอะไรอย่างนี้ ดูคันต่อไปครับ อีซูซุเดก้ามาแล้ว โชคสมชาย ว่าจะไงโชคสมชายรอดหรือไม่ มาแล้วครับโชคสมชายมาแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โชคสมชาย game over เอาตัวแรงตามมา ข้างหลัง โชคสมชายเทออกครึ่งหนึ่ง โอ้โชคสมชายไม่ขยับเลยครับ ตัวแรงตัวแรงรอดไม่รอดครับ โว้ เรียบร้อย เกมคู่ เกมคู่ครับ งานในเกมคู่ อ้าวรถไถ รถไถ รถไถดันเดก้าก่อน ส่งเดก้าออกไป มาดันเจ้า NPR ครับ โอ้ลั่นดีเหลือเกินครับ ดูเจ้า NPR ซับสุนันดา มาดันตูด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยเสียปอนเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวผู้โซ่ก็เรียบร้อยโอ้ขออภัยครับ โรบอคอป เกมคู่เลยครับโอ้ เกมคู่อีกแล้วครับ <laughs> มาเป็นคู่ งานนี้ครับ เขาไม่ทิ้งกันครับ เราไม่ทิ้งกัน คนละครึ่ง เข้าโครงการกับลุงตู่แล้วคนละครึ่ง หมายถึงเทออกครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาไว้นี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปด้วยครึ่งหนึ่ง อ้าวโรบอคอปไปได้แล้วครับ เสียปอนว่ายังไง ทรัพย์สมพร สปอนคนเดิม ล็อกกี้สีชมพู เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วผม โอ้งานนี้เสียปอนเสียตูดครับ อ้าวอ้าวยัง ครับยังครับ ยังครับ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วครับ โรบอคอปยกดำแล้วโรบอคอป แม่มันจริงๆ โคตรมันโคตรดุเดือดเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ว่ายังไง คมบุตรฟูโซ่ ถอยไปเทออกครึ่งหนึ่ง นะครับ ถอยเทครึ่งหนึ่งครับ ไปแล้ว ตามกันออกไป ไล่ตูดกันออกไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดูกันยาวๆครับ ดูกันยาวๆสัก20 นาที เสียชัยล็อกกี้ สีเขียวขี้ม้าครับ เขียวมิน เทหมดเลยครับ โอ้เทหมดเลย รถไถสั่งให้เทหมดเลยครับ ไม่ต้องแบกเข้าไปข้างในแล้ว เทหมดเลย ขยับไปดูใกล้ๆ นี่ดัมแมนของเรา ล็อกแดงตัวแรงครับ ลั่นดีเหลือเกินครับ ลั่นดีมาก ดูโซ่ครับ เสียงโบหวานหวาน ถ้าเทอย่างนี้ก็ สบายใจหน่อยครับพอได้พักเหนื่อยหน่อย โอ้แต่ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้โห ลุ้นเหนื่อยครับ เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ล็อกม่วงแล้วกัน ดูแล้วว่าจะ สบายๆครับ อัดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาเข้าไปข้างในค่อยมาชมกันต่อ นะครับตรงนี้สบายๆเราไม่ต้องดูหรอก เรารอดูช็อตโหดๆ ทีมงานคุณออสทีมงานคุณภาพครับ เอาตัวแรงมาแล้วตัวแรงมาแล้วเดี๋ยวดูตัวแรงก่อน สุดยอดเลย ปิดท้ายคันนี้ครับ อ๋อเอาครึ่งหนึ่ง เทครึ่งหนึ่งครับ โอ้เรียบร้อยครับโรบอคอป เรียบร้อยเลยครับ ไม่รอดครับทั้งคู่เลยครับ ไม่รอดทั้งคู่ เอายังไง อ้าวโยกได้ ยังครับยังครับ เอาโยกโยกโยก เอาโยกทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ครับ ดูสิใครจะขึ้นได้ก่อนกัน อ้าวรถไถช่วย ไปแล้ว โรบอคอปว่ายังไง อ้าวเสียปอนเสียปอน โอ้ได้รถไถครับ ได้รถไถมาช่วยชีวิต <laughs> วันนี้รถไถเหนื่อยครับ รถไถเหนื่อยแทบไม่มีเวลาดันดินเลย วิ่งดันตูดอย่างเดียว พรหมบุตรมาแล้ว โอ้นี่ว่าจะจากกันไม่ได้จากกันเลยเอา20 นาทีครับ ดูกันยาวๆซะหน่อย สบายสบาย อ่ะจากลากันเพียงเท่านี้ก่อนเหนื่อยแล้ว พักก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ